สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ 21 พฤษภาคม 2566 มาอัปเดตคิวงาน ระเบียบวาทะศิลป์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่น้อง FC แฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์และลูกระเบียบทุกคนได้ที่บ้านดงเมืองอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ งานนี้นะคะ FC แฟนคลับนะคะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะว่างานนี้นะคะ ชมฟรีตลอดงานค่ะ เป็นงานฉลองพระสยศหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะคะ ชมฟรีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลโพสต์จากระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ สถานที่พร้อมแล้วนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์ก็เริ่มตั้งเวทีแล้ว FC แฟนคลับนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ